เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
เตรียมไว้ก่อน ฐิติพันธ์เผยสิ่งที่ราเยวัชเน้นเป็นพิเศษ ฐิติพัฒน์พ่วงจันทร์กองกลางทีมชาติไทยเปิดเผยว่าขณะนี้มิรวาน ราเยวัชเน้นในเรื่องของความฟิตเป็นพิเศษในการฝึกซ้อมระหว่างนี้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลุยเอเชียนคัพ 2019 รอบสุดท้ายที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ระหว่างวันที่ 5 มกราคมถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้โดยช้างศึกยังปักหลักฝึกซ้อมต่อเนื่องที่สนามวินมิลฟุตบอลคลับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาขณะที่กองกลางวัย 25 ปีให้สัมภาษณ์ว่าบรรยากาศในแคมป์ตอนนี้ถือว่าดีครับเรามีการแข่งขันในทีมที่สูงขึ้นแต่ช่วงนี้โค้ชยังไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับแท็กติกอะไรมากก็เน้นไปที่เรื่องของสภาพร่างกายครับเพราะโค้ชคงมองว่ารายการนี้เราน่าจะใช้แรงในการเล่นค่อนข้างเยอะดังนั้นความฟิตเป็นสิ่งสำคัญครับรายการชิงแชมป์อาเซียนที่ผ่านมามีหลายจุดเหมือนกันครับที่เราผิดพลาดผมเชื่อว่าทั้งโค้ชและนักเตะต่างก็รู้อยู่แล้วว่าซึ่งเวลาระหว่างนี้เราก็พยายามทำงานหนักเพื่อช่วยกันครับอีกอย่างการได้4คนนั้นธีรศิลป์แดงดาธีรทรบุญมาทันชนาธิปสงกสินและกวินธรรมสัจจนันท์นอกจากช่วยให้การแข่งขันในทีมเข้มข้นขึ้นแล้วยังเป็นการเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดไปด้วยเอเชียนคัพเป็นรายการที่ใหญ่มากครับผมเชื่อว่านักฟุตบอลทุกคนอยากเล่นและก็เป็นหนึ่งในรายการในฝันของใครหลายคนเหมือนกันเช่นเดียวกับผมก็ขอยืนยันว่าเราจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแน่นอนฐิติพันธ์กล่าวปิดท้าย
เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ